สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามกับเบิ่งข่าวส้ม ทางส่ง ป้าเม้าสบายดียามสวยๆทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกหมองทุกบอน มาคลินิก พาครูบามาเติมเลือดมานี่ อ้าวหลานชายพามา สำบายดี
สบายดี
หลานชายพามามาส่งพู้นแหละยามมื้อแลงค่ำๆจักสิตอนใดพี่น้อง จักสิได้เมื่อ แล้วพู้นแหละ
อ่าบ่แม่นตีกระถึกบ่ว่ามา
ว้าย ดังอยู่ตึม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 สำดนตรี <laughs> ผู้น่ากระจม ผู้เจนวดจักมันหมัดแนวใดหมัดช่องสั่นสามสั่น
แนว แนวจมน่ะ
จมมาน้ำทางอยู่
คิดอยู่ว่าสิปลูกจอดเอ่อเอ่อจอดปลูกก่อนบ่ว่า
อืม
มันหัก
จักมันผูกแนวใดเพิ่นว่าได้
พ่อกระเทินเลยมาเลยซะ
สองสั่นสามสั่น เจนวดแน่เจนวดมากับหลานมานี่ ปลาลอง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องว่าไง
เจนวดนี่มาแล้วก็สิเมื่อ
ก็สิกลับเมื่ออีก
ซื้อของเมื่อเลย แม่เคี้ยวสั่งยากันยุง โอ้ยี่ห้อยังนอกคือดังเลยเลยแท้อยากได้เด้
ฮัลโหล
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหัวเจนหนวด แม่เคี้ยวก็เป็นห่วงเป็นใยแม่เคี้ยวก็โทร โทรติดตามอยู่ ขอบใจแม่เคี้ยว น้ำยังลูก น้ำกินมีเด้นี่มาเอา เด้นี่ ถือมาอยู่แพ็คหนึ่ง
ไผมีไผไปนำไปซักกะลี่นะ
ทั้งกะลี่เท้าอ้าย
ทางกะลี่กระเท่าไปสั่งมาจักชื่อเขา
ลูกอียินนะบ่ ที่บอกกะยังบ่อยากมาเก็บเอาหล่นแหละ
เออ
ลืมถือมีดมา
ป้าบ่ได้ถือว่าโทร
<coughs> หักบ่ยากดอกมีดกะ
ก็สีวัดนั่นแหละโอ้ย
เอาน้ำถ่านหม้อก็ได้
กูลงลงลืมๆแต่กูบอกเอาแต่เถื่อได้กู
มันเป็นสี่วันก็สิลบออกหมด
โลกพิมพ์มันนี่ตัวเก่าส่งมาสามเถื่ออันเก่านะมันยังมี
อ่า
ป้า กูบ่สิได้ลงมันเอาเก่าบ่ได้คือ
โอ้ย
เอาเอาให้อันนี้เที่ยวเบิ่งนี่
เอาไปแข่ง
ท่านหมอยังเข้าไปห้อง เออว่าแม่น
อ่าแข่งไปหาเนี่ย
อ้าว ยาคู่ยังเข้าไปห้องเว้าผิด
คลินิกคลินักเขาก็ได้
เอามึงคือบอกเออมึงมึงเปิดแล้วบ่
ขออภัยพี่น้อง
อืม ว้ายก็ไล่ห้องชุดเล่งชุดแหละ
โอ้บ้านเปิดแล้วสุดเต็ม
สองสี่
ใหญ่
แม่เคี้ยวอยากเบิ่ง
หก
ถามไปอยู่น้ำเพิ่นเด้อเผื่อเพิ่นจักได้หยัง หึ สังกะลีน้อยมานำ
กินอะไรล่ะค่าค่าเขีย
เออ
กินได้หมากอะไรเด้
ในหยัง
เออบ่ได้กินแมงขนุนน่ะ
แมงขนุน นี่ผ้าส้ม มาเห็นแล้วป้าเมาก็คิดอยากปลูก เดี๋ยวสิหาไปปลูกอยู่ในเฮือนสาวแพง
อันนี้ก็ก็ห้องอะไรที่พาราบอกอีหยังก็
บ่อันนี้นะ มันเห็ดมันฟอกอากาศแดดนี่
อ่า
ต้นอันนี้มันฟอกอากาศนางแพงว่ะ เห็ดให้อากาศชุ่มชื่นดีเลย มันก็สิแม่นนะเนาะเลี้ยวเห็นเขียวๆในตา หมากลำไยดกแห้ง เวลานาทีมาฮอดแล้วพี่น้องเมื่อนี้กา พายาคูมาเติมเลือดเนาะยาคูเกบ้านน้องแต่ อยู่ที่วัดบ้านน้องแต่
จะเข้าห้องน้ำเด้
อย่าเข้าห้องน้ำพู
ปวดเหี่ยว
พี่ อ้อมเข้าไปด้านหลัง
ไม่มีทั้งหมดเลย
นี่
เอาเอาขากระเพาะนะ
อ่า
แต่มันไม่น่าอยาก
อ่า
เบื่อเลยกู
อ่า
ในในในเงินค่ากาแฟนะ
จุกอยู่บ่ค่ะกาแฟเอาให้นะ
โอ้ยสองสี่ห้า
ถุงละเศร้าพันพู
บ่อันแล้ว
กระป๋องบ่เออให้กินกระป๋องป๋องเท่าใด เออ เออเอาเงินให้อีกมันยาก บ่จักอยากโทรบ่จักเว้านำนั่นลูกค้าเนาะโอ้ยจะเป็นแม่เขียวเอ้ย พูน
เข้าเราสิไปเข้าเพื่อนครัว
<laughs> พี่สิอยู่พี่พี่ยังย่างไปพูด งามกกฟอกอากาศ ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณอ้ายแม็กทิวทาง ยู เอส เอ ที่เป็นเจ้าศรัทธาเติมเลือดให้ ครูบาเก ขอให้บุญรักษาเด้อ ครูบาเกก็ขอให้ แข็งแรง สุขภาพกันเนาะ ขอขอบอกขอบใจทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ให้ตลอดมาในการเข้าเบิ่งเข้าชม แล้วก็ในการสนับสนุนทั้งสองป้าเม้า ให้เงินคำกำแก้วมาเนาะที่ เป็นสะพานบุญให้ ทุกๆด้าน ขอให้บุญ ปกปักรักษาคุ้มครองแต่ละคน ให้มีสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ให้สมหวังทุกประการ อันนี้ก็เป็นระเบียงที่นั่ง พักผ่อน เสามีแห้งเนาะทางหน้า ทางหน้าคลินิก อันนี้เป็นกรณีพิเศษเนาะที่ท่านหมอเพิ่น ช่วยเหลือได้มาเติมอยู่คลินิกปกติก็ต้องไปเติมอยู่โรงพยาบาล หรือว่าอยู่โรงหมอพุ่นแหละเนาะ แต่ขอขอบอกขอบใจคือกันเนาะทางท่านหมอเพิ่นที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเฮา ให้อยู่ใกล้เนาะในเมืองปากซองในสองคอนนี่แหละพี่น้องเนาะ ปกติก็ต้องขึ้นไปเติมอยู่โรงหมอแขวงพุ่นหั้นนะ เพิ่นก็อำนวยความสะดวกและเรื่องให้ก็ขอบอกขอบใจหลายๆ บุญค้ำนำสู่เบิดสุขุสุคน อ่ะคลิปนี้ป้าเม้าจะจบไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าในเด้อรุ่นต่อไปยามมื้อแลงผู้ใดสิได้มาหับ <laughs> ผู้ใดสิมาหับเนาะยามแลง
บาวซีข้าง ส่งวัดให้ สีสวน เก็บอะไรให้ข้านมันก็ส่งไปทางนั้น